วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 มกราคม 2567 ทุเรียนผมก็มีอายุครบ 1 ปี 8 เดือน เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใส่ปุ๋ย ในรอบที่ 1 ของปีนะครับผมก็จะใส่ปุ๋ยทุกๆ 15 วันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นรอบแรกของต้นเดือนพอดีเราก็จะใส่ปุ๋ยกัน ก็เป็นปกตินะครับก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์ ต้นซะก่อนว่าเราจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรโดยดูจากลักษณะของลำต้นกิ่งก้านและก็ใบเพื่อประเมินว่าขณะนี้มันต้องการจะบำรุงใบทำให้ใบกลางหรือทำให้ยอดพุ่งนะครับหรือทำให้กิ่งมันยกตัวขึ้นเดี๋ยวเราก็มาดูด้วยกันนะครับเมื่อเรามาดูแล้วนะครับสิ่งที่เราจะดูอันดับแรกก็คือดูใบครับ นะครับ การดูใบของมันนั้นการดูใบนั้น ก็ เราก็จะดูว่าขณะที่ใบอ่อนมันแตกออกมานั้นนะครับ เราก็จะพบว่า ใบเก่าๆที่เคยอยู่เคยมีเคยมานั้นมันก็มีลักษณะอาการใบเหลืองอย่างนี้ก็แสดงว่า ต้นทุเรียนนั้นต้องการปุ๋ย นะครับพอมันขาดปุ๋ยมันก็จะดึงธาตุอาหารจากใบเก่าออกไปทำให้ใบเก่านั้นมีอายุสั้นกว่าเดิม เมื่ออาหารหมดไปแล้วใบเก่าก็จึงมีลักษณะใบเหลืองซีดและค่อมที่จะร่วงหล่นต่อไปนะครับก็แสดงว่าเราใส่ปุ๋ยช้าไปนิดหนึ่ง นะครับเราใส่ปุ๋ยช้าไปนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเร็วกว่านี้ เพราะถ้าเราใส่ช้าใบเหลืองแล้วนะครับอีกระยะหนึ่งมันก็จะร่วงไปก็ทำให้เราสูญเสียใบไปโดยใช่เหตุนะครับเมื่อเราสังเกตเห็นว่าต้นของเรานั้นมีใบอ่อน นะครับแตกออกมาเยอะแยะมากมายนั้นสิ่งที่จะต้องการมากที่สุด นะครับสำหรับพืชผักในนี้ก็คือธาตุอาหารนั่นเองบางทีเราไม่จำเป็นต้องรอถึงรอบ15วันเราก็สามารถที่จะ ใส่ปุ๋ยได้เลย นะครับถ้าใส่ปุ๋ยช้ามันก็จะเกิดอาการใบเหลืองดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วใบแก่ๆลักษณะนี้มันก็อยู่ได้อีกหลายเดือน นะครับ ก็บอกให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างนี้ ประการที่2ก็คือ เมื่อกิ่งออกมาลักษณะนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ กิ่งมันโน้มตัวลงตรงปลายมันก็คือลักษณะกิ่งย้วย นะครับนั่นก็คือมันมีใบมากมีน้ำหนักมากเสร็จแล้วมันก็จะมีผลกระทบ ต่อกิ่ง นะครับนั่นก็คือกิ่งแทนที่จะยกตัวสูงขึ้นมันกลับโน้มตัวลง นะครับหรือปลายกิ่งโน้มตัวลงเห็นไหมครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็แสดงว่ามันต้องการปุ๋ยสูตรที่มีตัวกลางและก็ตัวหลังมากขึ้นนะเพราะเดิมนั้นเราเน้นสูตรตัวหน้าเยอะ นะครับมันจึงทำให้แตกใบลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้น ในรอบนี้เราจะต้องมากลับมาแก้ไขและฟื้นฟูกิ่งเพื่อให้กิ่งนี้ยกตัวสูงขึ้นและก็ทำให้กิ่งมันยืดยาวแทนที่กิ่งมันจะโน้มตัวลงนะครับหรือปลายกิ่งจะโน้มลงในลักษณะนี้นะครับที่เราดูเดี๋ยวเราดูต้นต่อไปนะครับ เมื่อเรามาดูต้นทุเรียนต้นที่2เราก็พบว่าต้นทุเรียนนั้นมันก็มีการแตกกิ่งใหม่แตกยอดใหม่นะครับแตกออกมาเป็นแพรยอดยาวและก็กิ่งนั้นย้วยก็คือโน้มตัวลงนะครับ ตรงปลายกิ่งนั้นมันโน้มลงลักษณะนี้ก็แสดงว่าเราจะต้องเปลี่ยนธาตุอาหารนะครับ ก็คือยกตัวกลางกับตัวหน้ายกตัวกลางกับยกตัวท้ายให้สูงขึ้นนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการเปลี่ยนปุ๋ยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเราเปลี่ยนแล้วมันจะมีผลอย่างไรนะครับเราเปลี่ยนแล้วมันก็จะทำให้กิ่งนั้นแข็งแรง นะครับกิ่งจากโน้มตัวลงนั้นก้มลงนั้นมันก็จะทำให้กิ่งนั้นแข็งแรงกิ่งอวบกิ่งใหญ่สามารถที่จะต้านทาน น้ำหนักที่เกิดจากใบใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็จะทำให้กิ่งนั้น ตั้งนะครับกิ่งตั้ง ชันขึ้นนะครับแล้วก็กิ่งก็จะอวบขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยก็มีความสัมพันธ์ กับลักษณะของการเจริญเติบโตต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชม นะครับ มันก็จะมีการแตกกิ่งนะครับแตกยอด ครับยาวเฟื้อยเช่นเดียวกันนะครับลักษณะใบใหม่ที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงออกมาให้เราเห็นอย่างนี้จังหวะนี้แหละครับ ต้นทุเรียนของเราก็จะมีการตอบสนองต่อปุ๋ยนะครับ ต่ออินทรีย์วัตถุทั้งหลายเนี่ยที่เราเติมเข้าไปเนี่ยได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งฮอร์โมนด้วยนะครับอุณหภูมิก็สูงขึ้นนะครับต้นทุเรียนก็จะเริ่ม คลายตัวนะครับใบก็เริ่มคลี่กลางออกใบใหญ่ที่รับแสงนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเจริญเติบโตสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องรีบเติมธาตุอาหารไปนั่นเองนะครับสิ่งที่พบเหมือนกันอีกหนึ่งอย่างก็คือเราจะพบว่าทุเรียนใบเก่านั้น มันแตกใบอ่อนและก็มีใบเก่านั้นออกลักษณะสีเหลืองนะครับก็คือถูกดูดธาตุอาหารออกไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบเติมธาตุอาหารนะครับอาการเปลี่ยนธาตุอาหารเหล่านี้นะครับเราก็จะยึดหลักว่าต้องใส่ธาตุอาหารที่มันมีครบก็คือมี N มี P มี K ครบนะครับตามปริมาณการเจริญเติบโตของพืชจะต้องมีการเพิ่มปริมาณ จากที่เราใส่2กิโลนะครับต่อน้ำ200 ลิตรเราก็เพิ่มเป็น3กิโลนะครับอันที่3เราก็คือเรามีการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเพื่อให้สอดคล้องกับลักษณะของการเจริญเติบโตดังที่ผมกล่าวมาแล้วนั่นก็คือเราก็ เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยสูตร25 5 20นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามดูนะครับว่าเพื่อให้ต้นทุเรียนกิ่งใหญ่กิ่งอวบและกิ่งยาว นะครับและใบของมันพุ่งออกไปต่อไปอีกนั้นเราจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรจากการวิเคราะห์เราก็พบว่า ไนโตรเจนนั้นมีมากมีเยอะอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือธาตุฟอสฟอรัสกับธาตุโพแทสเซียมนะครับ เพื่อที่จะทำให้กิ่งลำต้นแข็งแรง นะครับ เพื่อที่จะยกปลายใบนั้นให้สูงขึ้น ปลายกิ่งจะได้ไม่ตก อีกประการหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เพื่อที่จะบำรุงกิ่งและลำต้นให้อวบใหญ่ เพื่อจะรองรับ การมีดอกมีผลต่อไปในอนาคต ขณะนี้ต้นทุเรียนของเรานั้น มีการขยายกิ่งยาวออกไปมากแล้วลำต้นก็สูงมากแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำถัดไปก็คือบำรุงต้นให้อวบใหญ่นะครับทำนองเดียวกันเมื่อเราบำรุงต้นกิ่งมันก็จะอวบใหญ่ไปตามนี้นะครับเราใช้หลักการอะไรครับ เราก็จะใช้หลักการที่ว่าใส่ธาตุอาหารให้ครบ นะครับ และก็เพิ่มปริมาณอาหารให้เพียงพอเพราะฉะนั้นหลังจากที่ทุเรียนของเรานั้นมีอายุครบ1ปี6เดือนแล้ว เราก็จะทำการเปลี่ยนสูตรนะครับปุ๋ยสูตร 25 5 แล้วก็ 20 นะครับ เป็น2ตัวนี้นะครับ คราวที่แล้วนั้นเราผสมยูเรียลงไป ก็ปรากฏว่าต้นทุเรียนของเรานั้นแตกยอดแตกกิ่งแตกก้านสวยงามนะครับ แต่วันนี้เราก็จะตัดยูเรียออกไป เราก็จะมาเสริมให้ตัวกลางกับตัวท้ายสูงนะครับ เราก็จะเพิ่ม สูตร 15 15 15 หรือท่านผู้ชมมี 18 18 18 ก็ได้หรือ 21 21 อะไรก็ได้นะครับ เอามาใส่ได้เลยขอให้มันมี ขอให้เป็นสูตรที่เป็นสูตรเสมอ นะครับ เพื่อบำรุงต้นกิ่งใบนะครับ ให้สมบูรณ์อบอ้วนนั่นเอง เราจะใช้ปริมาณ 3 กิโล นะครับ ถ้าหากว่าเราจะใส่วันนี้ คืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมจะต้องเตรียมปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ หรือปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ย 1 กิโลแช่น้ำไว้ก่อน นะครับ แล้วนำมาใช้ หลังจากที่เราได้ปุ๋ยสูตรตัวหลักแล้ว NPK แล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนปุ๋ยตัวรองนะครับก็คือแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์นั้นเราก็ได้มาจาก โดโลไมต์ นะครับ ซึ่งผมก็ใส่ไปทางดินแล้วเรียบร้อยนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือจุลธาตุ จุลธาตุนี้ที่ผมยกมาตัวอย่างมานี้นะครับ มันก็มี 7-8 ธาตุนะครับ เราจะไม่ใส่ทางดิน นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อธาตุบางตัวทำให้มันไม่สามารถละลายได้ดีเท่าที่ควร เราจึงแบ่งใส่โดยการใช้ฉีดพ่นทางใบนะครับเพราะฉะนั้นจุลธาตุรวมนี้เราจะไม่ใส่ทางดินนะครับ เราจะแบ่งใส่ ทางใบแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยกออกไปก่อนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จำเป็นจะต้องมีต้องใช้นะครับ นั่นก็คือแมกนีเซียมแมกนีเซียมธาตุแมกนีเซียมนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้พืชมีใบสีเขียว ใบสีเขียวมันก็เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใส่นะครับ ใส่ไปตามที่ฉลากกำหนดนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือแคลเซียมโบรอน เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ ลำต้นแข็งแรงนะครับ กิ่งก้านใบและส่วนประกอบของผนังเซลล์นะครับเป็นธาตุที่ ต้องการเล็กน้อยแต่จำเป็นขาดไม่ได้ หลังจากใส่ธาตุอาหารครบแล้วพวกนี้ก็เป็นเคมีล้วนๆนะครับ เราก็จะใส่น้ำหมัก หลังจากที่หมักไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำหมักนั้นมาใช้ ก่อนที่จะนำมาใช้นั้น ผมก็ได้ทำการผสมกับน้ำมะพร้าวเทียมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาใช้นะครับ ตอนนี้ใช้ประมาณ5 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชีวภาพนะครับ ในนี้เราต้องการอะไร ในนี้มันมีจุลธาตุเยอะแยะมากมาย รวมทั้งกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อพืช และสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ จำเป็นสำหรับพืชเช่นเดียวกันในการป้องกันรักษาโรคก็คือมันมีเชื้อราอย่างดีก็คือไตรโคเดอร์มานะครับ ช่วยให้พืชแข็งแรง และก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้ธาตุอาหารนั้นดูดซึมเข้าสู่ราก นะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามชีวภัณฑ์พวกนี้นะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ หากท่านผู้ชมไม่รู้ว่าทำอย่างไรผมก็มีคลิปเก่าๆทำไว้แล้วขั้นไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นท่านมีน้ำหมักอะไรนำมาใช้ได้เลยนะครับ เราจะใช้เป็นประจำ นะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ระบุยี่ห้อนะครับ เนื่องจากว่าผมซื้อมาในลักษณะของเป็นกระสอบกระสอบละ 25 กิโล อันนั้นก็คืออะมิโนสาหร่าย เราจะใช้ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งถุงนะครับ ก็ประมาณ 500 กรัม ตัวสุดท้ายที่เราจะใช้ใส่ประจำก็คือ โซเดียมไนโตรฟีโนเลตหรืออะโทนิกผงนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ปลายช้อนนะครับ เพื่อช่วยให้ ทุเรียนปรับตัวในทุกสภาพ และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตทางรากนะครับ เราใช้เพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเราสิ่งเหล่านี้ครบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำทุกอย่างนั้นใส่ในถัง 200 ลิตร นะครับ แล้วก็ปล่อยไปกับระบบน้ำหรือตักรถอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วโตไว และก็จุดประสงค์ของเราในการทำครั้งนี้ก็เพื่อที่จะบำรุงกิ่งก้านให้มันแข็งแรง ให้มันยกตัวขึ้นจะทำให้ใบใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ ใหญ่แล้วก็มีกิ่งก้านที่ยาวต่อไปนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ใช้แล้วได้ผลอย่างไรก็นำมาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ